และในวันนี้ผมภูมิใจและเต็มใจนำเสนอหูฟังรุ่นแรกสุดของ Jeep เฮ้ย Jeep ที่เป็นรถเท่ๆนี่นะครับทำหูฟังขึ้นมาแล้วครับเฮ้ยใช่นะครับมันอยู่ในมือผมครับนี่คือ Jeep JP EW003 ครับสุดติ่งกระดิ่งแมวอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าโมครับนี่ Jeep license ของแท้เลยครับ
555 Infinity.
และในที่สุดความฝันที่ได้ Jeep มาครอบครองของผมก็เป็นความจริงแล้วครับสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับแต่ Jeep ที่ว่านี้ไม่ใช่รถนะครับเป็นหูฟัง <laughs> อ่ะก่อนอื่นต้องบอกกันก่อนเผื่อจะเข้าใจผิดนะครับนี่ไม่ใช่หูฟังที่ยี่ห้อรถ Jeep นั้นเป็นคนผลิตขึ้นมานะครับเป็นบริษัทหนึ่งในประเทศจีนนี่นะครับแต่เขาซื้อลิขสิทธิ์โลโก้ของ Jeep แบบจริงจังแบบถูกต้องมาเพื่อผลิตหูฟังนะครับถึงมันจะไม่ใช่ยี่ห้อ Jeep จริงๆแต่การที่เขาซื้อลิขสิทธิ์ได้แล้ว Jeep ยอมให้เอามาทำนั่นแปลว่าหูฟังตัวนี้ก็ต้องมีอะไรเป็นพิเศษอยู่แล้วครับไม่งั้นเขาจะจับมือกันไม่ได้เด็ดขาดนะอันนี้ข้างหลังมีรายละเอียดชัดเจนนะครับที่เมื่อกี้ผมให้ดูตอนต้นไปนั่นนะอันนี้คือเขาหมายความว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์จาก Jeep มาแบบถูกต้องชัดเจนไม่ได้แบบว่าเอาชื่อมาใช้อย่างนั้นเลยนะครับซื้อลิขสิทธิ์ถูกต้องเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูหน้าตาเขาดีกว่าครับแน่นอนครับในพูดถึงความเป็น Jeep แล้วก็ต้องแบบสายลุยสาย adventure สายอึดสายถึกประมาณนั้นนั่นเองนะครับเรามาแกะกล่องดูหน้าตาของเขาดูสเปคและทดลองใช้จริงกันดูครับรีวิว Jeep JP EW003 อันดับแรกบอกเรื่องราคาก่อนเลยนะครับเห็นเป็น Jeep อย่างนี้ชัวร์ต้องแพงใช่ไหมครับ 2,000 3,000 5,000 อ่ะเอาไหนเลือกเอานะครับ ไม่ใช่ครับแต่ช้อยไหนก็ผิดหมดเลยครับตัวนี้ครับอยู่ที่เท่านี้ครับ 4,000 เลยเหรอไม่ใช่ครับประมาณ400ครับหรือ300ไปๆนั่นเองครับ300ไปๆเท่านั้นบอกแล้วครับว่าเขาแค่ซื้อลิขสิทธิ์มานะครับแต่ตัวหูฟังตัวอะไรอ่ะเขาพยายามทำให้เข้าถึงคนได้มากที่สุดนะโอเคก็มาแกะกล่องดูเลยกันดีกว่านะครับเห็นไหมนี่คือผมเพิ่งได้มาผมก็ยังไม่ได้เห็นตัวจริงเลยเหมือนกันนะนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมที่จะได้จับมันเหมือนกันนะครับแต่ดูรีวิวดูอะไรมาแล้วยอดขายแล้วเฮ้ยไม่ธรรมดาครับมีแต่คนชมไม่รู้ว่าที่ชมเพราะว่า Jeep อะไรนี่แหละนะน่าจะใช่นะครับอ้าวแกะไม่ออกเลยทีนี้ เพราะว่าแบบ Jeep มันก็เป็นหนึ่งในยี่ห้อรถที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในความฝันของหลายๆคนรวมถึงผมด้วยเหมือนกันนะครับเว้ย นี่มาดูรอบตัวก่อนนะครับนี่ก็เล่นเป็นสีเหลืองกับขาวตัวนี้ก็จะตัวบอกสีที่เราซื้อเลยผมกดสีขาวมานะครับนะ นี่ดูนะครับไอ้นู้รายละเอียดบอกพร้อมมาเนี่ยผมไม่ต้องบอกอีกทีแล้วก็ได้มั้งครับเนี่ย IPX5 Long Time Standby Hand Free ก็คือใช้แบบรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ Long Wear without ear damage แสดงมันเป็น earbud แน่ๆเลยถ้าอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูสเปคที่นี่ก่อนเลยก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องเข้าไปดูข้างในกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น bluetooth 5.3 นะครับระยะเชื่อมต่อก็ประมาณ 10 เมตรนั่นแหละครับ Dynamic Driver 13มิลลิเมตรนะครับได้อยู่นะครับถือว่าใหญ่นะ ยังไงอีก ตรงนี้ตัวหูฟังแบตเตอรี่อยู่ที่ 35 มิลลิแอมใช่ไหมน่าจะใช่นะครับ ตัวเคส มีบอกหรือเปล่า เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ปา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 ตัวเคสไม่ได้มีบอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยดูข้างในอีกทีก็ได้ว่าเป็นยังไงนะอ่ะโอเค แล้วมาแกะดูกันก่อนแล้วกันนะครับ สัมผัสแรกครับ Jeep JP EW003 ครับ นี่ ดูนะครับดูนะครับตาดาโอ้โห เฮ้ยเท่ครับ แค่เห็นก็รู้สึกถึงความอึดถึกทนแล้วครับ มาพร้อมกับสายชาร์จให้ครับ เป็น USB Type C นะครับโอ้ยดีนะครับที่ผมเลือกสีขาวมาแต่จะไม่ผิดเลย มันสวยมากนะครับ นี่ เฮ้ยมีอะไรมาให้เพิ่มอีกอ่ะ โอ้มีสติ๊กเกอร์ให้ด้วยครับ สติ๊กเกอร์นี้จะติดตรงไหนอะไรยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับโอ้โหสวยสวยสวยคู่มืออะไรก็มาพร้อมเฮ้ยทำมาตรฐานมากเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวก่อนนะ ดูนะครับอย่างสวยอ่ะ นี่ติดข้างบนโลโก้ชัดเจน Jeep อะไรไม่รู้เนี่ย 41 นะครับ อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่า 41 นี่คืออะไรหมายความว่ายังไงเขาก็ไม่ได้มีบอกอธิบายตรงไหนด้วยนะครับ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับดูครับ มันจะมองเห็นข้างในเลยคล้ายๆมองแบบมันมีกระจกใสมองทะลุเข้าไปข้างในนะครับดูรอบตัว นี่เฮ้ยอะไรอ่ะ มีแบบควบคุมอะไรเยอะมากมายเลย ยังเหยียบสายชาร์จนี่อะไรอ่ะเฮ้ย อู้โอ้ เขาถ้าอ๋อมันข้างๆมันไม่ได้กดอะไรได้เนาะมันแค่ทำอารมณ์เหมือนรถเขาอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะเรามาเปิดดูตัวหูฟังกันครับนี่เอ้ยโอ้โห โอ้พอเปิดไฟขึ้นอย่างนี้อย่างเท่เฮ้ยเท่มากนี่อ่ะเดี๋ยวมาดูที่ตัวหูฟังกันก่อนนะครับ นี่ นี่ครับเป็น earbud จริง ๆ ด้วยนะครับเฮ้ยเท่ครับ ดูดีไซน์ โอ้โห ว้าว ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบนะ มันดูแบบมันดูล้ำสมัยดูแปลกดูถึกดีเวลาใส่แล้วแบบรู้สึกเท่แน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองสวมให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ มาดูนะครับถ้าใส่อยู่ในหูนะ พยายามยื่นในตรงก้านเนี่ยมาทางปากแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้คุยโทรศัพท์ได้ บางทีเวลาเราพูดใส่เข้าไปอ่ะมันจะได้แบบตรงปากเราเฉียงเข้ามานะครับ การใส่ earbuds แบบมีก้านอย่างนี้นะครับ ก้านเฉียงเข้ามาหาปากอย่างนี้นะครับอ่ะนี่ครับ เท่อะ เฮ้ยเท่นะ อย่างที่บอกครับด้วยความที่แบบมันดูมีอะไรอ่ะ มันดูแบบไม่ใช่แบบธรรมดา มันดูอ่ะมีลูกเล่นมีแบบกลมๆมีอะไรอย่างเงี้ยมันดูเท่ดูแปลกดีนะครับอีกข้างข้างข้าง อ่ะ สุดยอด คือใส่ในหูตรงนี้ก็เท่นะครับ แล้วเดินมาไหนมาไหนถือเคสไปอย่างเงี้ยอย่างเท่ เฟี้ยวมาก วัสดุอะไรแบบเฮ้ยโอเคเลยครับส่วนตัวผมในเรื่องของดีไซน์เนี่ยค่าคะแนนเต็ม10นะผมให้1,000เลย <laughs> เฮ้ยชอบมากจริงๆครับสวยมากสวยมากเป็นหนึ่งในตัวที่ต้องบอกว่าประทับใจที่สุดละเท่าที่เคยรีวิวหูฟังมานะครับหมายถึงว่าตัวดีไซน์ตัวอะไรพวกนี้นะครับดูกันว่าเสียงมันต้องอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่อยฟังอีกทีนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเวลาเก็บอะไรอย่างเงี้ยอ๋อไอ้ที่เราเห็นข้างๆนั่นน่ะคือตัวหูฟังเนี่ยแหละนี่คือตัวหูฟังอ๋อ นี่ครับตัวก้านมันนี่เอง คล้ายๆว่ามันแบบปิดปุ๊บโชว์ก้านตรงนี้นะครับแล้วตรงเนี้ยคืออะไรตรงนี้คือบอกปริมาณแบตเตอรี่ครับตรงนี้แบตเตอรี่เต็มอยู่ถ้าใช้ไปก็จะลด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 อะไรอย่างนี้นะครับนั่นเอง ไม่มีอะไรเลยนะครับก็ ง่ายๆแบบนี้ครับหูฟังนะแล้วก็จะมีปุ่มนี้ ผมดูแป๊บหนึ่ง น่าจะเป็นปุ่มรีเซ็ตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมันเป็นตัววงกลมอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้อะไรก็มีปัญหาก็ไม่ต้องใช้อะไรมันนะครับเอ้ยแจ๋ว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  สวยสวยสวยเดี๋ยวผมขอดูคู่มือเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับว่าแบบ ไอตัวเคสเขาเนี่ยมีแบตเตอรี่กี่มิลลิแอมนะครับโอเคครับเจอแล้วครับตัวเคสนี้แบตเตอรี่อยู่ที่400มิลลิแอมครับหูฟังข้างละ35มิลลิแอมตัวเคสมีอยู่400มิลลิแอมครับอู้สบายสบายสบายใช้ได้ยาวๆเท่แค่ถือแค่นี้ก็เท่แล้วผมถืออย่างนี้ไปไหนนะถ้าคนเห็นแล้วคนสนใจจริงๆผมว่าเขาถามแน่นอนว่าเฮ้ย หูฟังของ Jeep หรอจากไหนอะไรยังไงมายังไงอย่างนี้แน่นอนครับแน่นอนเท่มากโอ้สุดยอด เสียดายนะสติ๊กเกอร์ดูแล้วรูปทรงมันไม่เข้าลงเข้าล็อกตรงไหนเลย ติดไม่ได้ติดไม่ได้มีข้างหลังนี้มันก็แบบ มันไม่ได้อีกอะ เอาไว้ติดอื่นแล้วกันนะครับสติ๊กเกอร์ นี่นะครับ มาเดี๋ยวผมทดลองใช้จริงดูดีกว่าครับว่ามันออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับเท่มากเลยเปิดแบบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บแบบ ทำได้ดีมากทำได้ดีมาก แล้วแบบสาวก Jeep อย่างผมด้วย Jeep คือความฝันสูงสุดคิดได้แค่นี้ก็รู้สึกเหมือนแบบเติมเต็มความฝันไป 20% แล้วนะครับได้ผลิตภัณฑ์ของ Jeep มาใช้นะ <laughs> โอเคไปลองใช้งานจริงกันดีกว่าครับอันดับแรกเราต้องเชื่อมต่อ bluetooth เข้ากับหูฟังของเราก่อนซึ่งสมัยนี้ง่ายครับแค่เปิด bluetooth ในโทรศัพท์เราขึ้นมาแล้วครับ JP EW003 ชื่อรุ่นเลยนะครับเชื่อมต่อได้เลย ง่ายๆแค่นี้ครับ รอให้มันกดแผลปุ๊บ ฟังเสียงแป๊บนึง ไม่มีเสียงอะไรแค่เป็นเสียงคนพูดว่า connected เชื่อมต่อเสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้ว มาครับคราวนี้เรามาลองฟังเพลงดูดีกว่านะครับเอาเป็นเพลงที่ผมฟังประจำประจำดีกว่านะครับเอา Silly Fools เลยดีกว่า Silly Fools แบบ สมัยก่อนเลยพี่โตเลย มาลองดูนะครับว่า เสียงคุณภาพเป็นยังไง แล้วก็โฆษณาขึ้นครับตามมาตรฐานสากลโลก <laughs> เอามาเฮ้ยโอ้โห อันดับแรกเลยเสียงกีตาร์พุ่ง เสียงกีตาร์พุ่งไม่ใช่พุ่ง คือเป็นกีตาร์พี่โตแล้วแบบแรกมาเสียงพุ่งเลย เฮ้ยใช้ได้นะหูตัวนี้น่าสนใจครับคือมันไม่ใช่หูฟังเบสหนักนะแยกกันก่อนนะครับว่าเบสหนักกับเบสชัดคนละเรื่องกันอันเนี้ยไม่ใช่หูฟังเบสหนักไม่ใช่ได้ยินเสียงแบบบึ้ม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 ไม่ได้ดังขนาดนั้นแต่มันมาชัดเป็นลูกคือเป็นลูกกลมมาเลยอ่ะถ้าเปรียบเสมือนลูกบอลน่ะเวลาแบบเราฟังเพลงอ่ะเหมือนแบบเบสเป็นลูกบอลเตะลูกบอลมาใส่หน้าเอาเลยเบสเป็นลูกกลมแบบฟุ๊บออกมาอย่างนี้เลยนะครับคือมันไม่ได้หนักแต่ว่าชัดมากเบสชัดเบส ใหญ่มากนะครับอ่ะไปนั่นแหละครับแต่ด้วยความที่ว่าเบสมันมาเป็นลูกใหญ่แบบนั้นนะทำไมมันอาจจะกลบย่านอื่นเล็กน้อยนะครับแต่แค่เล็กน้อยเท่านั้นโอเคใน part อื่นเนี่ยผมก็ยังได้ยินเสียงชัดเจนอยู่กีตาร์เสียงร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความใหญ่ของเบสมันอาจจะมาแย่งซีนไปนิดหนึ่งน่าเสียดายนะครับมันจะไม่ใช่ตัวที่เสียงกลางเหมือนแบบเสียงนักร้องพุ่งเด่นออกมาประมาณนั้นนะอันนี้มันเป็นเพลงร็อกนะแต่ต้องฟังหลายๆแนวนะครับเดี๋ยวผมไปลองท่อนที่แบบโซโล่เสียงแตกเยอะอะไรอย่างงี้ก่อนดีกว่าอุ้ยขนลุกขนลุกทำไม่ดีครับในส่วนของเสียงสูงนะครับเมื่อกี้เป็นท่อนที่เก่งบอกรักฉันได้ไหม คือขึ้นเสียงสูงไปสูงมากเลยแล้วแบบ ทำได้ดีเสียงสูงช่วงปลายอ่ะไม่ได้แตกบางครั้งถ้าเกิดว่าทำช่วงเสียงสูงไม่ดีช่วงปลายครับมันจะแตกคือยิ่งขึ้นสูงมากปุ๊บเสียงมันแตกมันพร่ามันจะบาดหูนะครับตัวนี้ทำได้ดีขึ้นได้สูงได้ดีนะครับแต่ว่าตัวนี้น่าจะเด่นในเรื่องของย่านสูงซะมากกว่าคือย่านเบสกับย่านเสียงสูงไปเลยนะครับย่านกลางก็อยู่ในระดับมาตรฐานนะครับเสียงนักร้องกำลังพอดีผมว่าเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนแนวเป็นแนวประมาณอะคูสติกอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะ ชัดเจนเรื่องเสียงกลางมากขึ้นนะครับแล้วก็โฆษณาขึ้นอีกแล้วครับ <laughs> อ่ะเอาเป็นเพลงแบบอะคูสติกเลย ใช่แล้วครับถูกต้องครับตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ได้เสียงกลางพุ่งแบบไปไกลหรือว่าพุ่งมานำหน้าขนาดนั้นเสียงกลางมันจะอยู่ที่ประมาณกลางๆนะครับถ้าพูดถึงเวทีเสียงอะไรพวกเนี้ยมันจัดอยู่ในที่ประมาณกลางค่อนลงมาทางแคบนะครับมันไม่ได้แบบว่า กว้างใหญ่รู้สึกว่าเหมือนเราฟังอยู่ประมาณในห้องที่ใหญ่ระดับหนึ่งนะครับมากกว่าห้องนอนห้องหนึ่งใหญ่นิดนึงประมาณนั้นนะครับแล้วก็พวกการวางเครื่องดนตรีอะไรอ่ะค่อนข้างชัดเจนแน่นอนครับพวกเสียงเบสอะไรที่ผมบอกว่ามันมาเป็นลูกใหญ่มันเหมือนเป็น background อยู่ข้างหลังที่ใหญ่มากแบบบูมบูมบูมมาส่วนเสียงร้องเสียงกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยโอเคชัดเจนก็คือเถิบออกมาข้างหน้านิดนึงแต่เสียงร้องอาจจะยังพุ่งน้อยไปหน่อยผมติดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับอาจจะแบบว่าถ้าใช้พวกเพลงที่เน้นเสียงร้องดีๆไปเลยอาจจะเป็นพวก R&B พวกที่โชว์พลังเสียงพวกเนี้ยอาจจะไม่สุดเท่าไหร่นะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันได้เรื่องเสียงสูงนะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันตัวนี้มันค่อนข้างแปลกกว่าตัวอื่นที่เคยรีวิวมานะครับถ้าเป็นตัวที่เคยรีวิวมามันจะค่อนข้างไปด้วยกันกลางกับสูงส่วนมากมันจะไปด้วยกันเพื่อแบบว่าส่งนักร้องแล้วก็แบบไอ้กลางไอ้เสียงแหลมสูงขึ้นเสียงพวกเครื่องดนตรีสูงๆอ่ะมันไปด้วยกันแต่ตัวเนี้ยมันดีเบสกับสูงไปเลยตัวกลางมันแบบลดลงมา ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แต่ที่ฟังแล้วมันจับอารมณ์ได้ประมาณนี้นะครับนะถือว่าโอเคอะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คิดอะไรมากฟังก็โอเคได้หมดเลยนะครับ มันดีตรงที่ว่าเบสลูกใหญ่ การที่เบสลูกใหญ่นะ ฟังเพลงพวกร็อกเพลงพวกแจ๊สอะไรพวกเนี้ยก็สนุกนะครับ มันจะได้ยินเสียงเบส อย่างเช่นพวกแจ๊สพวกบลูอะไรพวกเนี้ยโอ้โหถ้าเขาเล่นแบบเขาเรียกว่าแบบเล่นเดินเบสอะดุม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 สนุกเลยนะครับ เพราะว่าเสียงเบสเข้ามาเป็นลูกจริงๆนะครับ แต่ย้ำอีกครั้งไม่ใช่หูฟังตัวที่เบสหนักนะครับ เบสหนักนี่คือแบบเหมือนเขา boost เบสมาบุ๊บบุ๊บเลย อันนี้มันไม่ใช่ boost เบสอย่างนั้น แต่แค่ตัวเบสอะเราได้ยินชัดมาเป็นลูกกลมใหญ่เลยนั่นเองนะครับ พอเข้าใจไหม <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายเป็นแบบเหมือนภาษาสากล ยังไงนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบเรียนทางด้านนี้มาโดยตรง แต่ว่าคือพูดจากความรู้สึกเท่าที่ได้ฟังและจากประสบการณ์ที่ได้รีวิวพวกหูฟังพวกนี้มาเยอะมากๆนะครับ ก็จับได้ประมาณนี้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าได้เพื่อนๆถ้าเกิดมีแล้วเคยฟังเป็นอะไรยังไงก็ช่วยกันแชร์ก็ได้นะครับ ช่วยกันบอกเพื่อนๆคนอื่นเผื่อเพื่อนคนอื่นแบบดูอยู่แล้วกำลังคิดที่จะอยากซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็โอเค ก็จะได้แบบเอาข้อมูลไปตัดสินใจซื้อได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมที่จับได้แบบนี้นะ ถือว่าใช้ได้นะครับ ฟังเพลงรวมๆทั่วไปได้ดีนั่นแหละนะ เยี่ยม ส่วนการควบคุมการใช้งานตัวนี้นะครับ มันก็แปลกจากตัวอื่นอีกเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ที่ผมลองกดๆดูเฮ้ยมัน แอบงงเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้คือกดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่ปุ่มตรงที่เป็นวงกลมตรงนี้นะครับ ชัดเจนดีมากเหมือนกันนะครับทำให้เรากดไม่พลาดนะ ถ้าปกติแบบจับหาอยู่ไหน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 นะครับ อันนี้ก็คือกดที่แบบที่ไม่เป็นตัววงกลมได้เลยนะครับ เวลามือเราแตะไปโดนก็จะหาเจอวงกลมเจอนะครับ ตัวนี้ครับการเพิ่มเสียงลดเสียงครับ แตะขวาครั้งหนึ่งเพิ่มเสียง แตะซ้ายครั้งหนึ่งลดเสียงครับ แปลกไหมแต่ถ้าเกิดอยากจะเล่นเพลงหยุดเพลงครับ แตะ2ครั้งนะครับ แตะ2ครั้งนี้จึ๊กจึ๊กเดี๋ยวนี้คือเล่นเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ นี่นะ ถ้าเราแตะหู2ครั้งนะครับ จึ๊กจึ๊ก ประมาณนี้ แตะ2ครั้งก็จะหยุดครับ จึ๊กจึ๊ก นะแต่ถ้าเพิ่มเสียงลดเสียงครับ กด1ครั้งเท่านั้นนะครับ กด1ครั้งมันจะเพิ่ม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 กดได้ที่1ครั้งนะครับ ถ้าเราไปกดค้างมันเป็นการเปลี่ยนโหมดแทนเนี่ย กดค้างปุ๊บ game mode ขึ้นมาบอกครับว่าเป็น game mode กดอีก1ครั้งครับ ไม่แน่ใจได้ยินไหมนะเนอะ เห็นไหมครับ เป็น music mode แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการเลื่อนไปเพลงถัดไปนะครับ ให้แตะที่ข้างขวา เมื่อกี้2ใช่ไหมเป็น3ครั้งแทน <laughs> ผมแบบงงเล็กน้อย กด3ครั้งมันจะเลื่อนไปเพลงถัดไปนะครับเนี่ยกด3ครั้งนะครับ1 2 3ปุ๊บจะเปลี่ยนเพลงไปเห็นไหมถ้าจะย้อนกลับครับกดที่ข้างซ้ายแทน3ครั้งเหมือนกันครับ1 1 2 3ปุ๊บเห็นไหม นี่ครับการควบคุมตัวนี้มันจะแปลกนิดนึงแอบงงเล็กน้อยนะครับอ๋อแล้วก็การเรียกใช้งาน Voice Assistant ครับเมื่อกี้กดข้างขวาค้างเพื่อเปลี่ยนโหมดใช่ไหมครับกดข้างซ้ายค้างเพื่อเรียกใช้งาน Voice Assistant นะครับ นี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ รวมถึงใช้ในการรับสายคุยสายโทรศัพท์ได้ มีคนโทรมากดรับกดคุยกดวางสลับสายอะไรได้หมดเลยนะครับ ดีดีดีก็ถือว่าเป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งที่ครบเครื่องในราคาหลักร้อยนะครับอ่ะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับกับความประทับใจของหูฟัง Jeep JP EW003 นะครับ จะทำรหัสเยอะๆไปไหน JP1 JP2 3 ก็ไม่ได้ <laughs> ทำไมต้องเยอะเผื่ออนาคตเขามีรุ่นอื่นในไงจะได้พอเป็นซีรีส์ REW เป็นแบบนี้ อาจจะเป็นS1 อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้แล้วแต่ครับ ก็รหัสเขาอย่าไปสนใจเขา <laughs> อย่าไปข้องใจแบบผมนะครับโอเคความประทับใจสูงสุดนะครับก็คือ มีสติ๊กเกอร์มาให้ไอ้ไม่ใช่ รูปลักษณ์ดีไซน์นะครับ ทั้งตัวเคสทั้งตัวหูเลย ดีไซน์อะไรถือว่าทำออกมาได้เป็น Jeep จริงๆ สมกับเป็น Jeep เลยนะครับ ก็ให้ตามที่เขาอุตส่าห์ไปซื้อลิขสิทธิ์มานะครับ ก็คือจะได้ทำออกมาให้มันสมกับความเป็น Jeep หน่อยนั่นเองนะครับ ถือว่าดีส่วนตัวตรงนี้ผมชอบตรงนี้มากๆเลยนะครับ ในเรื่องดีไซน์ของเขานะ ที่เหลือส่วนใหญ่ที่ผมบอกครับก็พวกเสียงการใช้งานพวกเนี้ยจริงๆแล้วทำไม่ดีหมดเลยนะครับเขา ไม่ได้บอกว่าตัวเขาอ่ะเป็นเบสหนัก แต่ที่ผมบอกไปอ่ะผมฟังรู้สึกว่าเบสมันมาใหญ่มาก ถ้าบางคน แบบคือฟังก็ได้เสียงเบสเยอะเขาก็จะเป็นเบสหนักแล้ว บางคนจะเรียกแบบนี้ว่าเบสหนักเลยก็ได้นะครับเขาก็ไม่ได้บอกเขาเป็นเบสหนัก ผมฟังแล้วมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นหูฟังเบสหนัก แต่ใส่เบสมาเยอะ ไม่รู้ว่าการจูนของเขายังไงไม่แน่ใจเขาอาจจะจูนแบบ ช่วงเสียงต่ำอะช่วงโทนส่วนเบสอะไรเงี้ยอัดมาเยอะมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเบสหนักมากจริงๆนะ ก็ลองดูแล้วกันเผื่อบางคนแบบชอบฟังพวกเพลงร็อกเพลงเมทัลเพลงมันๆอะไรพวกเนี้ยตอบโจทย์เลยนะ บอกเลยแบบกระหึ่มดึมดำแน่นอนนะครับ นี่นะครับก็คือการรีวิว Jeep JP EW003 หูฟังจาก Jeep นะครับ ตัวแรกสุดเลยนี่มีหลายสีด้วยนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูในลิงก์ใต้วิดีโอของผมก็ได้ครับตัวสินค้านะ ผมให้ไว้ปุ๊บเพื่อนๆไปดูมันมีหลายสีชอบสีไหนก็จัดสีนั้นไปได้นะครับโอ้มีแค่ 2 สีครับผมงงเองครับมันจะมีเป็นสีดำกับสีเบจไปเลยนะครับนี่คือสีดำนะครับดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่เป็นตัวสีดำนะครับ ส่วนตัวสีเบจก็สีของผมไม่แต่สีขาวเลยนะครับ มันจะมี 2 สีนะครับ สีขาวกับสีดำนะ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ ผมมีหูฟังที่เป็นตัวสีดำเยอะแล้ว ผมรู้สึกว่ามันเหมือนตัวคลาสสิกสีดำพื้นฐานอะไรเงี้ย ก็เลย เห็นสีนี้มันแปลกดีก็เลยลองจัดมา จริงๆถ้าเกิดว่ามีสีเขียว สีเหลือง สีแดงอะไรผมก็จัดแล้วนะครับ แต่เขามี 2 สีดำกับเบจนะครับ อันนี้คือสีเบจนะโอเค ยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ยังไงเพื่อนๆกำลังมองหาหูฟังในตัวที่ราคาไม่แรงหลักร้อยเอาประมาณว่าแบงค์ม่วงมีทอนอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะ Jeep JP EW 003 นะครับ เท่ระเบิดอย่าบอกใคร เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฟังเพลงต่อดีกว่า